เออโอ้ยกินเชอร์รี่หรือว่าเอาเป็น <laughs> เชอร์รี่ดีกว่า เอาได้แค่นี้เหรอผมว่าต้องมีประธานบรรจบที่มันเป็นอลังการกว่านี้ สองรอบขนลุกสองรอบไปครับ เอามามาร์กหน้านะนี่ไงเห็นเปล่ามันไปต่อได้มันจะมีขนมปังกับผมว่าขนมปัง ไม่น่าใช่แล้วแหละ ถ้าเป็นแผ่นไป งื้อสบายเลยดิ เริ่มแปลกๆละผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> มาโลกนี้เป็นก้อนใหญ่แล้วกันครั้งนี้ผมเอาเป็นตัวนี้ใช่ไหมผมเอาเป็น แป๊ะ วะ อะไรวะล่ะน่ะเกม อ๋อ